สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีคะ
ข่อต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการมุมโปร
รายการ มุมโปรด เธอนี่ใหญ่ตลอดเลยนะเธอ
เอา
ไหนๆก็ได้มาแล้วทำไมต้องใหญ่ขนาดเนี้ย
อุ้ยอาจารย์
ฮะ
อาจารย์จำจิ๊บปกได้แล้วใช่ไหมคะ
จำได้แล้วสิเธอทำไมจำไม่ได้
อุ้ยดีใจมากๆเลย
มีแต่คนชมเธอนะ
อุ้ยเหรอ
อ๋อเธอเนี่ยมีเป็นร้อยคนชมว่าแต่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 มีสองคนว่าดีมากอ่ะ
อะ แล้วอีกที่เหลือเก้าสิบกว่าคนนะ
ก็อ่านแล้วแปลกๆนะ
เอาเหรอ
แต่เขาบอกเธอเก
อ่ะแต่ไม่เป็นไรเธอเนี่ยเป็นนางเอก
่ง เป็นนางเอก
นางเอกตลอดกาลนางเอกตั้งแต่สมัยตัวเท่านี้
นางเอกตลอดกาล นางเอกตัวเท่านี้
ตัวเท่านี้นี่ดูเตี้ยกว่านี้ตัวเท่านี้เลย
เท่านี้เลยเอ้ยอันนั้นหมดแล้ว
ตัวเท่านี้ เออ ตัวเท่านี้
ตอนนี้
ค่อยๆโตมาเราจะเห็นพวกเธอเติบโตนี่
โตมา โตมา
เธอเห็นโตโตจนตัวเท่านี้เลย
โอ้ ใครอ่ะ
อืม
ฉันรู้แล้ว
อ่ะหรือใครคะ
คนนี้ต้องใช่แน่นอนเลย
ใคร
พิงกี้
เขาชื่อแรกก็ถูกเลย
รู้ไหมทำไมฉันทายเก่งมากเลยเพราะกูร้อนแล้วไงไปเถอะ
ทำไม อ้าว
ทายกันอยู่นั้นแหละ
นี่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 เดี๋ยวเราตะโกนเรียกเขาเลยดีกว่า พิงกี้ พิงกี้
เธอ
พิงกี้
นี่
พิงกี้
ว้ายต้องมี
พิงกี้
เดี๋ยวสิต้องมีมารยาทต้องทำแบบนี้
ฮะ เอาเหรอทำยังไง
เคลี้ยงเลย
อ๋อเครื่องเครื่อง
ก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ
อย่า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 เข้ามาแล้วใจเย็น
เอาอุ้ย
นี่มาบ้าน
เธอ
คืน
คนอื่น
เดี๋ยวไม่แต่หินสวยจังเลยอ่ะโอ้โอ้เป็นหินดีมันเนียนนะเ
คืนคืนหลักฐาน โอ้ ไม่ อืม
คุณไปทำอะไร
ขาซื้อที่ไหน
หินดีหินละเอียดเชียวฮวงจุ้ยดีใช่ไหมอาจารย์หินแบบนี้
ดี เออเออฉันวางไว้ที่ไหน ใช่ดีมากเลย
นี่เหรอคะแสดงว่าเป็นคนที่เลือกถูกมากนะคะ
เอา
แต่ว่า
ทำไมเขาสวยกว่าเธออ่ะ
อ้าว
เอานี่เขาเป็นนางเอกไงเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
ร้อนร้อน
ฮะ
ใครอะ
ใครก็ไม่รู้ใครอ่ะ
ใคร ใครอะรู้ปะใครอะอะไร
มีตาหามีแววไม่ฉันมองโง่เฮงแบบนี้แน่นอนเลย
อะไร อะไร
แม่บ้านนี่ค่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
พี่สาวเลย
อ๋อ
นี่มาแกงกันแกงพี่พี่จี๊ดพี่จี๊ดค่ะพี่
คุณพี่ คุณพี่ขาพี่จี๊ดพิงกี้ได้เล่าให้ฟังก่อนหน้า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นี้ว่าเป็นคนที่สร้างตัวเองจากศูนย์จนทุกวันนี้รายได้ต่อปีเป็นร้อยล้านเลยนะคุณ การไลฟ์สดของพี่จี๊ดเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวจนพี่จี๊ดมีบ้านหลังนี้จากแบบศูนย์เลยเหรอคะ
อืม ใช่ เมื่อก่อนนี้ไลฟ์อยู่ในบ้านเช่าค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยจากบ้านเช่าเลยเหรอพี่
ใช่ ก็คือเริ่มจากการทำออนไลน์อะเนาะ แล้วเราก็เริ่มไลฟ์สด
ค่ะ
เพราะว่าเราคล้ายๆว่าเราชอบพูดครอบคุยแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับการขายของละค่ะ
อืม ค่ะ
ขายออนไลน์นะคะเริ่มจากเอ่อไลฟ์สดแบบกล้องมือถือเล็กๆ
อืม
ค่ะ
ธรรมดาที่มีเลย
อืม
อืม
ใช่
ยังไม่รู้เลยพี่จี๊ดขายอะไรแค่รู้ว่าขายของออนไลน์
เออตรงจุดนี้หานะฮะเป็นจุดที่แบบมีพลังมากแล้วจุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างข้างบนและข้างล่างถ้าเกิดหันน้ำตกออกไปนอกบ้านเงินไหลออกหมดเลยนะ
ฮะ อืม
นี่คือจุดหนึ่งที่เราบอกว่าเงินไหลเข้าตลอดเวลา
โงเฮงพรีเซนเตอร์คนนี้เขาเป็นไงอาจารย์
จริงๆอันดับแรกก่อนเลยลักษณะโง่เฮงน้ำมันไส้มาก
อ๋อ
เป็นไงคะอาจารย์
เขาบอกโง่เฮงแบบนี้ผิวพรรณ
ผิวพรรณยังไงคะอาจารย์
แต่จุดที่อาจารย์ว่ามุมเฮงที่สุดที่เราเดินเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าขนแขน stand up
เฮ้ย
นะคะต้องลุกจริงๆต้องบอกเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม